น่าจะต่างชาติด้วย ตอนนี้ขอทำงานก่อน PK เดี๋ยวเอาไว้วันหลัง อันยอง
สองทุ่ม 20อ่ะ รอร้องเพลงเอาเลย
ขอบคุณครับ ใครก็ไม่รู้ส่งเข้ามาคือ เมื่อวานนี้เห็นบอลคุยกับพี่เตชินพี่โรสศิรินทิพย์ แล้วก็ใครหลายๆคนน่ะน่าสนุกมากเลยนะแต่ว่า เรายังไม่มีเวลาถึงขั้นนั้นไง สวัสดีป้าส้มบาครับนี่มาแล้วป้าส้มบามาแล้ว เป็นกำลังใจให้เบลหน่อยนะ
สวัสดีครับสวยจังเลยครับ
พี่อัดก็ยังอยู่
พี่น้อง ขอบคุณนะครับ ผู้พิการทางด้านสายตามาต่ออีกเพลงนะครับเพื่อจะได้รางวัลอีกนะครับ
พร้อมได้เลยได้เลย
เตรียมตามไปเลยครับ
เราจะรู้ตัวเรา ว่าเราทางเกมจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวัง ขอแค่เชื่อ Mission complete ขอบคุณครับขอบคุณครับ เหนื่อยแค่ไหนง่วงแค่ไหนเล่นลิเกก็เต็มที่ จริง สวัสดีครับคุณน้าสวัสดีครับพี่แหม่มสวัสดีครับพี่แหม่มมาแล้วพี่แหม่มก็มาแล้วพี่แหม่มมาแล้วพี่อาจมาแล้วป้าส้มบามาแล้ว พี่ตาน้อยมาแล้ว
คนที่สองขอบคุณนะครับที่
ทุกคนมาแล้วทุกคนอยู่ในนี้ทุกคนมาแล้วขอบคุณเจ้าของของขวัญทุกๆคนนะครับจะมากจะน้อยล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้เบลทั้งนั้นเลย
ขอบคุณที่ชมที่
ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับรวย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 ครับขอบคุณ
ความสนุกการแสดงนะครับ ของทีมงานสอนรามน้ำเพชร หนึ่งเพลงครับสอนพระรามจบจากเพลงนี้เราจะเริ่มโชว์ทันที
เบบ้ามาช้าแต่เบบ้า
อยู่นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านใน
ผมจะไม่ทำให้เสียชื่อ
ลิเกเริ่มแสดงแล้วก็
ด้อมบ้าน BFC
ยังคงอยู่เรื่อยๆนะครับชมรายการได้สด
แฟนคลับบ้าน BFC
อยู่
เพราะผมคือลิเกฉายา
หนึ่งเพลงครับแล้วก็ผมเริ่มโชว์ทันที
360 องศา อุ้ยวันนี้ลืมเลยวันนี้ลืมเลย
900 กว่า
ไป MV ออกวันที่ 29 นะครับ การบอกแล้ว 29 29
เอาสังฆทานเข้าไปที่ด้านหน้าหลวงพ่อเลยครับ
29นะครับ MV
เข้าไปด้านหน้าหลวงพ่อเลย ถ้านะครับดนตรีลิเกไทยถ้าพร้อมก็เชิญเลยนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณพี่บอล พี่บอลขอบคุณครับขอบคุณพี่ชาย นี่คนต่อไป พี่บอลรักนะดูแลสุขภาพด้วย ไปครับไปครับ อ่ะ
ประกาศนะครับ ช่างไฟนะครับ
เหมือนโนวิธีหนึ่งไปครับ ครับนี่คนนี้ก็มีนะนี่ ไป นี่ไป อ่ะให้ ขอบคุณครับ พี่เบนเดี๋ยวยืมสายชาร์จหน่อยนะ
มีนี่สายชาร์จอยู่ในรังของพี่ไป โอ้ยก๋วยเตี๋ยวโฮเด้งแก
29นี้
29 นี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ MV ของเราทั้งสองคนนะจ๊ะฉันกับคุณพี่เบลนะคะ MV เพลงนางมนตานะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ได้ฉันเจ้า
ไปลองดูกันว่าในคลิปอะมองหน้ากันกี่รอบ นับมาให้ด้วยนะ
เฮ้ยของจริงเขาอาจจะตัดก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวคราวหลังฉันจะทำคลิปวิดีโอ react เราสองคนกันดู
ของจริงเขาอาจจะตัดออกก็ได้ไอ้ช่วงมองหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะนิดนึง เข้าไปดูหน้าเฟซมายังพ่อใหญ่อะ
พ่อใหญ่ไหนอะ
ลองเข้าไปดูเดี๋ยวพ่อใหญ่อะพี่ลงไว้อะ ว่างๆไปไหว้เขาได้เฟซพี่อะ
ใครอ่ะอ๋อ
TASIT อะ ลองเข้าไปดูอะ
ไม่ถึงอะไรเธอแชร์เหรอ
ไม่ได้แชร์พ่อใหญ่ เผื่อว่างๆอะไปขอพรไปไหว้เขาได้
พ่อใหญ่คืออะไรอ่ะพ่อแก่เหรอ
ไม่ใช่เนี่ยพ่อใหญ่ <laughs> เขาชื่อพ่อใหญ่นะแต่ว่าเขาชื่อสุรัตน์สวดี
ฮะ
พ่อใหญ่ชื่อ
ชื่ออะไรอ่ะชื่อจริงเหรอ
สุรัตน์สวดี
ย้อนแย้งว่ะพ่อใหญ่อะไรวะ
เอ๊ะวันนี้สระผมเหรอ
กูก็ด่ากูทุกวัน
เมื่อวานมันกลิ่นแปลกๆไงโน
อะ
เมื่อวานกลิ่นแปลก
เหรอ
อด อดมันอดอด ทุกคนดูดิ โอ้โนจับปุยนุ่น เอา คนโคตรเยอะเลยอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวฝากซีรีส์วายเราไว้ด้วยนะครับ
ใช่ เรื่องอะไรเนี่ย เรื่องอะไร ไอ้เหี้ยนึกไม่ได้
เขาเล่นลับ
เรื่องซีรีส์วายครับเรื่องผงถ่านที่รัก อันนี้ เน็ตไอดอลที่ไหนวะเนี่ย
เรื่องไอ้นี่ครับผม หมาจูดตูดติดกันน่ะ
เอาหมาจูดตูดติดกัน เรื่องอะไร หมาจูด โคตรร้อนเลยจาน ร้อนใช่ไหมคนเยอะจัดเลยอะ
สี่
คนเยอะจัดเลย
ดูลิเกเหรอ
เยอะแบบ คนมาเที่ยวด้วยอะไรด้วย ตามล่าปลากระเบนเขาบอกเรื่องตามล่าปลากระเบน
เอาละครับทีนี้คงถึงเวลาสมควรแล้วที่เราจะเริ่มโชว์เริ่มเปิดฉาก ทำการแสดง
อะไร
ลิเกแสดงแล้วนะครับ
อะไร
กองบริการหรือว่า ทางด้านสักไข่พาโชคก็ยังทำบุญได้แล้วก็ยังเสี่ยงโชคอยู่ตลอดนะครับ
เอาดีๆต้องมีด่าบ้างแหละ ต้องมีนินทาบ้างเนี่ย
เดี๋ยวลิเกกรรมการก็คงจะเบาเสียงให้
นินทามี
เก้าอี้ยังว่างอยู่นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านในเพื่อชมการแสดงของทีมงาน
แต่งหน้าเรื่องแต่งหน้าเหรอ
สอนรามน้ำเพชรรายได้ทุกบาททุกสตางค์เป็นการกุศล
เรื่องอะไรอีกอะ เรื่องอะไร
ถือว่าร่วมทำบุญทางวัดเอาละครับช่วงนี้ครับก่อนจะเริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดงทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรเรามีโชว์อีกหนึ่งชุดโชว์ชุดนี้ขอมอบเป็นของขวัญ
หน้าตึง เรื่องอะไรทำหน้าฉีดหน้าเหรอ
ให้กับพี่น้อง
เรื่องฉีดหน้าเหรอ
ชาววัดโคกลำพานพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี
ทำไม ทำไมหัวหน้า
และบรรดาแฟนคลับของทีมงานสอนรามน้ำเพชรอีกทุกๆจังหวัดทุกๆสถานที่ที่มานั่งเป็นเกียรติรอชมผลงานการแสดงจากศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายครับส่วนชุดนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์
เรื่องอะไร อะไรวะ
ของนายธีรศักดิ์เทศเขียน
คืออะไรวะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิติชัยรัตนพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุงเราขอหยิบนำเสนอในรูปแบบของทีมงานลิเกสอนรามน้ำเพชรสุขสอนนำโชว์โดยนางเอกลูกบอลนางเอกนาตาลีและพระเอกน้องตู้รุ่งอรุโนไทยเราขอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่า
ทำไมอ่ะ พี่ระแวงไว้ ความสัมพันธ์ที่พึ่งพากัน อ่า
รำวงชาวใต้
ไปแล้ว
เนี่ยเอาปะ
ค่อยมารู้
เอาไหม
เดี๋ยวก่อนยังไม่กิน
สวัสดีจ้า ไป
เสียงให้กับ
ไอสัตว์รีบทุกงานเลย อยากได้อะ
ณเล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณเล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณเล่งนี้ทานไส้ใจไล่สู่เรา
สวัสดี
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่มิตรรักนักรำทั้งหลาย อยู่กับพวกเราครับรำวงชาวใต้มอบความสุขความบันเทิง ลำดับต่อไปกระผมเป็นการไหว้ครู และต่อด้วยการรำสวยๆจังหวะร้อยๆถ้าพี่น้องพร้อมแล้วขอเสียงโห่ดังๆให้กับพวกเราสักนิดสิครับ
เสียงมาจ้า ไปครับเริ่มได้เฮ้ จ้าฮิ จับเชิญ
ท่านใดที่เข้ามาชมในไลฟ์สดเพจของพระเอกแบงค์สอนก็ ช่วยกันแชร์ด้วยนะจ๊ะ
มีฝ่ายหญิงต้องมีฝ่ายชายครับเสียงประมือแล้วฝ่ายชายหน่อยจ้า
เฮ้ย
น้องเบลน้อง
นิว
นิวน้องบอลน้องบาสน้องนนท์และน้องโดนัทครับ
เฮ้ย ความรอความสวยไม่ต้องพูดถึงครับ เฮ้ย
เจ้า
ว้าว เฮ้ย
วู้ ฮิ
คืนนี้สอนรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ วัดโคกรำพาน ตำบลโคกรำพานอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระอธิการมานิต ผู้ลังกโรนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการ ให้เกียรติมาทำการแสดง
ฮิเจ้า
เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ไปแสดงที่ร้านอาหารร้านนาวาติดโลรงนะครับรังสิตนะครับ ตำบลประชาธิปัตย์ธัญญะจังหวัดปทุมจ้า
โย ฮิ เจ้า วู้ เชิบเชิบเชิบ เย้ ฮิ วู้ ว้าว ฮิเจ้า เฮ้ย เชิบ ว้าว ฮิ
และคืนวันที่ 28 นะครับลงแสดงที่โรงเรียนวัดเกตตำบลท่าวุ้งครับอำเภอท่าวุ้งลพบุรีครับพี่น้อง
เฮ้ เฮ้ย ฮิ ฮิเจ้าฮิเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่จบโชว์สเต็ปพี่น้องชาววัดเชิบเชิบ วุบว้าว เสียงปรบมือหน่อย
โชว์ความแข็งแรงครับ
ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ ขอบคุณความรักขอบพระคุณความศรัทธาและความเมตตาในผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทยทีมงานของเจ้าชายแห่งวงการลิเก พระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชร ลูกหลานของพระเอกมนรักอเนกลาภลูกหลานของนางเอกดวงแก้ว
พี่เอ้ย
อะไร ใจเย็นดิใจเย็นดิ เออใจเย็นๆดิ
โอ้ยใจหายอะดิ
ใจเย็นๆแล้วอย่าไปรีบเออใจเย็นๆ
เกือบไปแล้ว ไม่เมื่อกี้มันนี่ไง
แดนเมืองถิ่น
เมื่อกี้มัน
วันนี้เรายังไม่ได้หอมกันเลยนะ
ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา
ของพวกนี้เหอะ
ดินแดนแห่งผู้กล้า นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ
ใจหายเลยเมื่อกี้มันขึ้นมานี่ไง ให้กดจิ๊กซอว์ไง
วีรบุรุษ และวีรสตรีไทย และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดของกองทัพขุนพลลิเก
แล้วทีนี้ เน็ตมันไม่ดีพอเน็ตมันไม่ดีแล้วมัน
ที่ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย
ก็ค้างมันกดอะไรไม่ได้เลยไง ก็เลยใจหายนิดหน่อยเมื่อกี้
พระเอกแผ่นดินแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ไม่เป็นไรแล้ว
มนรักอเนกลาภ
ก็เลยกดออกไปเพื่อไป กดเป็น 4G ไม่ใช้
และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย
5G 5G ใช้ไม่ได้
ดวงแก้วลูกท่าเรือ
5G ใช้ไม่ได้ครับ 5G มันนี่ครับ 5G มัน เหมือนคนใช้เยอะ ใจหายเลย
พ่อผู้
วู้ขอบคุณครับ
ครูผู้สร้าง
ขอบคุณครับ
แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา
พี่
สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
MINTYMINTTY
กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยทีมงานสอนรามน้ำเพชร
ขอบคุณครับ ตกใจเหมือนกันผมก็ตกใจผมกลัวสิ
พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่
หากุญแจอยู่เนี่ยหาตั้งนาน
ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่าให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่าน มีความ
ขอบคุณพี่ฝนครับ
ด้านหน้าเวที จากวันนั้นกระทั่งถึงการณ
ขอบคุณพี่สาวิตรีด้วยครับใจหายพี่ใจหาย
นมหยิบไปเพราะว่าผมวางไว้เนี่ยนมหยิบไป
วันนี้ ขอความรัก
ใจหายแบบ
ความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน
นมหยิบไป นม
และความเมตตา
แล้วพี่ติก็ไม่บอกพี่ติ
ขอบคุณนะครับ
จากคณะเจ้าภาพทุกสถานที่
หาตั้งนาน ผม
จง
ขอบคุณนะครับ
ก็วางที่นี่แล้วไง
มีต่อทีมงานสอนรามน้ำเพชร
ขอบคุณพี่ฝนนะครับใจหายพี่ กลัวแบบ
ตลอดไป
เสียดายอ่ะ
ป้ายอะไรวะป้ายบอลป้ายแก้วเอสนะแก้วเอส
ใจหายเลยใจหายมากๆบอกเลย วันนี้ได้เป็น
พ่อจากไกล
คนสอนราม
แต่ใจ พ่อยังอยู่ จะรอดูความสุขของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสองตลอดกาล
นี่น้อง
ดูหลานๆให้
แต่ไม่ค่อยนับถือหรอก
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ้น จากทุกภัย
อันนี้พ่อใหญ่เหรอ
จำคำสอนที่พ่อ นั้นเคยกล่าว
แหมพี่ไอ้ก็
ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้น
เขาบอกว่า เออเธอหมอเขาว่าอะไรบ้าง
ได้ทำไว้
อะไรวะฉีดที่หน้าแต่ไม่
รักอาชีพ รักหน้าที่ใหญ่หรือไกล
เรียบ มันคลายยากมากเลยว่ะ
พ่อจะขออยู่ในใจ ตลอดกาล
มันนานแล้วนะแต่
ตั้งใจ
อย่าไปอิจฉาใครนะ
มันนานมากเลยมันไม่คลายอ่ะไม่รู้เป็น
เธอต้องไปทำไอ้นั่นน่ะ RF ที่เขาบอกอะตอนนั้นที่น้องฉีดรูขุมขนบอกว่ามันก็คล้ายๆกับโบท็อกซ์นั่นแหละพอฉีดใช่ปะเนี่ยมันไม่คลายเลยไม่เอาเลย
จริงป่ะ
ตอนแรกหนูกระชับรูขุมขน
ปิดท้ายพี่เนทไม้มีกี่ตัวเฮ้ยเหลือให้กูตัวหนึ่ง
ไหนว่าไม้อยู่ไหนไม่รู้
บัดนี้
เนทไป
ได้เวลาอันสมควรแล้ว
เนทไปสองตัว
ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวที
ทุกคนเราออกแขกก่อน
กับทีมงาน เจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์เอกซุปเปอร์สตาร์ พระเอกซุปเปอร์สตาร์
ยามพ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ริเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนต์รักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้
เฮ้
ฮัชชา
ฮัชชา
สอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮ้ยฮัชชา
มาแล้วจ้า
ใครมาจ้าพ่อตาหวาน กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกลาภและสามรักการไฟฟ้า
เย้
บ้านจำปารอบเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮสลามา เฮ้ย
สอนรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า สวยสวยคนไหนสวยสาวลพบุรีสวยสวย จริงปะเนี่ย เคยเห็นเหรอ เห็นเขาได้รับ ว้าว
โอ้ละนะ เป็นงานลิเก ระบบฮาเลถึงลิเกสอนรามเข้ามา
มาแล้วจ้า
น้อง คนสวยนักร้องคนใจยายาพอได้ เวลาโปรดส่งกันตาที่รม
เฮ้ย
มาตรฐานผลงานก็ดีดีจากไปแดนสีพบเจ้านั้นมีหลากสีตระการ
สวยสวยจ้า
จัดงานเมื่อใดสอนรามรับใช้ท่านเหนือใต้อีสานหาไปชมกันด้วยผลงานองอาจนักแสดงดีเด่นลีลาสุดยอด
จ้า
ไม่ธรรมดาไม่ผิดหวังทุกครั้งที่มาเจ้าภาพจัดหามาแสดงจะเรียกใช้ราคาไม่แพงรับรองไม่แพงนักแสดงชั้นดี
ไม่แพงจ้ะ
แต่ชอบอย่ามัวช้า ก็ลองมาดูสิ
มาดูสิ
จะบวชลูกหลาน งานบ้านงาน
บ้านงานปี
จะปีหน้าหรือปีนี้รับรองไม่มีของแน่เด่นดังเรื่องการแสดงวัยรุ่นมาแรงเด่นทั้งร้องทั้งรำทั้งนักร้องน้องนำความยุติธรรมสมรามน้ำเพชรลิเกดีทีเด็ดสอนรามน้ำเพชรโปรดรับใช้ผู้ชม พระเอกซุปเปอร์สตาร์เทพปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เสียงปรบมือสักหนึ่งครั้งเถิดครับ
กราบขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้อง ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากขอบคุณและยกมือไหว้ ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโคกลำพา โคกลำพา วัดโคกลำพา อยู่ทางบ้าน และสำหรับช่วงนี้
สวัสดีครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เบลเนกลาภครับ
ทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกราชและซาโมราการไฟฟ้าบ้านจำปาดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วพระเอกสอนรามน้องน้ำเพชรร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
อย่าไปอิจฉาแค่นั้นเต็มใจจัดเสนอ
ทีมงานนางเอกวรผู้สอนสำหรับทีมงานนางเอกดวงแก้วพระเอกสอนรามนางเอกน้ำเพชรกำกับการแสดงเสนอสนอง ในท้องเรื่อง สามสอง
ผลิตทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัยทีมงานสอนรามเราเพชรมอบความบันเทิงใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่องสาบซ่อนรักตามคำขอนะเจ้าภาพต้องการรับชมสอนรามน้ำเพชรจัดให้โดยไม่ขัดใจ ขอให้มีความสุขการรับชมงานการแสดงในค่ำคืนนี้ทุกๆท่าน จ้า
ม่านแห่งความสุข ความสวยงาม ความอลังการเปิดขึ้นณ บัดนี้ เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเล่นน้ำน้องตัว น้องแชมป์เลือดไทยราเชนน้องบอลบ้านสามบอลน้องอันเอกลาภน้องปากิมน้องนนทวัฒน์และน้องเกดแก้ว
น้องจอมกษัตริย์ และสิ่ง
รักไงรักอเบลไง
อย่าให้ ยงสัก หัวใจเป็นแผล เพราะแพ้
ภาคด้วย ดึงฉาก
แม้มี พระไม่เคยกัน